ฉันกำลังแย่ง Pop-It ที่เหมือนกับชีวิตฉันขาดไม่ได้ ซิลิโคนลื่นๆกำลังหลุดจากมือของฉัน แต่ว่าฉันกำเอาไว้อย่างสุดชีวิต เด็กผู้ชายที่กำลังแย่งมันจากฉันทำหน้าเหมือนจะกำลังร้องไห้ แต่ว่าฉันไม่สน ในจังหวะสุดท้ายฉันคว้ามันจากมือเขาแล้วก็วิ่งไปที่แคชเชียร์อย่างสุดฝีเท้า ถึงเด็กชายจะร้องไห้แต่ว่าฉันก็ไม่คิดจะหันไปดู ฉันถือของเล่นในฝันและกำเอาไว้แน่น ของรักของฉัน ไง ฉันชื่อว่าแคสซี่ อายุ สิบหก ปีค่ะ และฉันอยากเป็นผู้ใหญ่มาตลอด ไม่รู้ว่าทำไมตั้งแต่ที่ฉันจำความได้ ฉันอยากจะดูโตกว่าอายุจริงเสมอ ฉันไม่คิดว่ามันแย่เลย จนเรื่องนี้เกิดขึ้น ความฝันของฉันที่อยากจะเข้ามหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในประเทศ และเกรดของฉันจะต้องดีที่สุด ฉันจึงเครียดทุกครั้งที่มีการสอบ ฉันกังวลมากจนตั้งสมาธิไม่ได้ ฉันประคองสติเอาไว้ พยายามหายใจเข้าลึกๆ หลับตาและนับหนึ่งถึงสิบ เพราะในเวลาเดียวกัน ฉันก็กลัวว่าวันหนึ่งฉันอาจจะทำข้อสอบพลาด เพราะว่าความเครียดก็ได้ แล้วรู้อะไรไหมว่ายิ่งคิดอย่างนั้นฉันก็ยิ่งเครียด บางคนอาจจะคิดว่านี่เป็นเรื่องตลก แต่ฉันไม่ตลกด้วยเลย ฉันกำลังยืนอยู่หน้าห้องก่อนการสอบครั้งสำคัญอีกครั้ง ความกังวลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนฉันสังเกตเห็นเพื่อนร่วมห้องถือของแปลกๆที่มีสีสันสวยงาม ฉันไม่ได้เป็นคนเดียวที่สนใจมัน เบรดลีย์ยืนตรงนั้นกด bubble ลงไปและไม่ช้าทุกคนก็สนใจมัน ทุกคนต่างแย่งกันถามว่ามันคืออะไร ทุกคนอยากจะลองเล่นของเล่นสุดเจ๋งนั่น ถึงจะเครียดยังไงแต่ฉันก็ค่อยๆขยับเข้าไปดูของเล่นนั่นชัดๆ ฉันสงสัยมาก แต่ก็ไม่อยากถามว่ามันคืออะไร รู้สึกว่ามันเป็นคำถามโง่ๆ โชคดีที่มีคนอื่นถามให้ฉัน เบดรี่บอกว่ามันคือ Pop-It ออกแบบมาเพื่อลดความเครียด เขายังบอกด้วยอีกว่าแค่กดมันสิบนาที เขาก็รู้สึกไม่เครียดจากการสอบแล้ว <laughs> บ้าหรือเปล่า ฉันคิด คิดว่าของเล่นอนุบาลแบบนั้นจะช่วยได้จริงเหรอ ฉันคิดว่าคนอื่นคงจะคิดเหมือนกับฉัน แต่ฉันก็ต้องตกใจ ทุกคนที่อยู่ที่นั่นต่างมอง Pop-It กันอย่างสนอกสนใจเลยล่ะ ฉันมองบนใส่พวกเขาแล้วก็เดินออกมา ฉันไม่คิดว่าจะยุ่งกับเรื่องไร้สาระแบบนั้นหรอกนะ ทำไมฉันต้องเอาขยะสีสดใสแบบนั้นมาเพื่อลดความเครียดด้วยล่ะ แน่นอน การสอบครั้งนี้ฉันทำคะแนนได้มากที่สุด แต่สิ่งที่แปลกก็คือ เบลลี่ได้คะแนนเกือบจะเท่าฉันเลย แม้ว่าเขาจะไม่ใช่นักเรียนดีเด่นก็ตาม ที่โรงเรียนในวันถัดมา เบลลี่ไม่ใช่คนเดียวที่มี Pop-It เพื่อนร่วมห้องของฉันเอาของเล่นที่คล้ายกันมา และเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทั้งห้องเข้ามาลุมล้อมมัน คุณน่าจะได้เห็นพวกเขาทำหน้ากระหายที่อยากจะเล่นมันขนาดไหน ฉันมองบนอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นที่โรงเรียนก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เพียงแค่อาทิตย์เดียวนักเรียนทุกคนก็ถือ Pop-It เอาไว้ในมือ ระหว่างพักเที่ยง พวกเขาก็จับกลุ่มคุยกันเพื่อแลกเปลี่ยน ส่วนคนที่ไม่มีเงินซื้อมันก็เอาของอย่างอื่นมาโรงเรียนเพื่อแลกเปลี่ยนกับมัน เหมือนทุกคนในโรงเรียนจะเสพติดของเล่นโง่ๆนี้ไปแล้วอะและยิ่งมีคนอื่นสนใจมันมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งรำคาญเท่านั้น อยากได้ก็ซื้อกันไปเลย ฉันไม่แคร์อยู่แล้วล่ะ ฉันไม่ต้องการของเล่นลดความเครียดเลยสักนิด ฉันจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้อะไม่ว่าทุกครั้งมันจะยากขึ้นทุกวันก็ตาม ฉันหยุดคิดเรื่องการสอบปลายภาคไม่ได้ สิ่งเดียวที่ฉันทำก็คืออ่านหนังสือ จำสูตรคำนวณแล้วก็แก้โจทย์เลข ตอนที่ฉันไปนอน ฉันก็เครียดจนพยายามเป็นชั่วโมงก็ยังนอนไม่หลับเลย และถึงฉันจะข่มตาหลับได้ ฉันก็ยังแก้โจทย์เลขาคณิตในฝันอยู่เลย สั้นๆก็คือบางครั้งฉันรู้สึกเหมือนกับจะเป็นบ้าตาย ฉันนั่งอยู่ในห้องรู้สึกอ่อนเพลียทั้งกายและใจ ทั้งที่มีการสอบรออยู่ เมื่อคืนฉันนอนดึกมากเพราะว่าฉันต้องอ่านหนังสือเตรียมสอบ และฉันก็ดันนอนไม่หลับทั้งคืนอีก ระหว่างพักเพื่อนร่วมห้องก็พยายามผ่อนคลายกันและใช่ ฉันตัดสินใจเช็คสูตรเป็นครั้งสุดท้าย ทุกอย่างก็เหมือนจะราบรื่นดี แต่ว่าฉันดันเหลือบไปเห็น Pop-It ของเพื่อนร่วมห้องที่ถูกวางเอาไว้บนโต๊ะ ฉันรู้สึกเหมือนกับโดนสะกดจิต ฉันพยายามอย่างหนักมากในการอ่านหนังสือ แต่ตาของฉันกลับถูกดึงดูดเหมือนกับมีแม่เหล็กมายึดติด ฉันกำหมัดแน่นเท่าที่จะทำได้ ไม่แคสซี่ เธอไม่ต้องการ Pop-It หรอก หยุดเลย ฉันคิด แต่ปัญหาคือจริงๆแล้ว ฉันสงสัยของเล่นนั้นมานานแล้ว เพื่อนร่วมห้องของฉันต่างคลั่งไคล้มัน ถ้าหากว่าฉันอยากจะลองมันดูบ้างก็ช่วยไม่ได้นี่ แต่ว่าฉันไม่อยากจะยอมรับมันเลย อย่าว่าแต่คนอื่นเลย ฉันก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เหลือบตามองไปรอบๆ และฉันก็คิดว่านี่แหละโอกาสของฉัน ในห้องมีแค่ฉันคนเดียว และอีกห้านาทีกว่ากระดิ่งจะดังขึ้น ฉันห้ามใจไม่ได้ ฉันค่อยๆหยิบ Pop-It ขึ้นมา เหมือนกับว่ามันจะกัดฉัน ค่อยๆกดนิ้วลงไป แล้วก็อีกรอบนึง ตอนแรกก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ว่าก่อนที่จะรู้ตัวฉันก็หยุดไม่ได้แล้ว วัสดุของมันช่างเย้ายวนให้สัมผัส แต่เมื่อฉันกดลงไปก็รู้สึกเหมือนกับความเครียดที่สะสมมาของฉันเนิ่นนานได้ถูกระบายออกมาเลย จากนั้นเวลาพักเที่ยงก็หมดไปอย่างรวดเร็ว และฉันก็ไม่อยากปล่อยมือจากเจ้า Pop-It นั่นเลยแม้แต่น้อย ดังนั้นการที่ฉันวางมันคืนทันเวลาก็ถือว่าเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ และรู้ไหม คุณไม่มีทางเชื่อแน่ ตลอดชีวิตของฉันไม่เคยรู้สึกว่าการสอบมันง่ายขนาดนี้มาก่อนเลย ฉันอยู่ๆก็มั่นใจเต็มเปี่ยม สมาธิทั้งหมดของฉันจดจ่อไปที่คำตอบ และฉันก็แก้โจทย์ได้ทุกข้อเลยด้วย และในตอนท้ายฉันยังส่งข้อสอบเร็วกว่าปกติตั้งห้านาทีนะ Pop-It นี่มันได้ผลจริงด้วย แค่เร็วขึ้นห้านาทีก็ทำให้ฉันรู้สึกฟินสุดๆแล้วเนี่ย ด้วยความรีบร้อนวันต่อมาฉันจึงขอเงินพ่อแม่ไปซื้อมัน ฉันรู้สึกเหมือนกับเป็นคนร้ายเลย เมื่อมองไปรอบๆ และกลัวว่ามีคนรู้จักจะมาเห็นฉันตอนซื้อมันมาเล่น แต่โชคเข้าข้างทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ฉันจะไม่ปล่อยมือจากมันทั้งคืน ฉันเล่นมันพร้อมกับอ่านหนังสือ เล่นมันตอนกินมื้อเย็น แม้แต่ในห้องน้ำตอนแปรงฟัน ฉันก็ยังใช้มืออีกข้างหนึ่งกดมันเล่น เหมือนกับเขื่อนในตัวฉันพังทลายจนฉันหยุดไม่ได้ แน่นอนว่าตอนนอนฉันก็เล่นด้วย หลังจากนั้นเรื่องที่สุดยอดก็เกิดขึ้น เป็นครั้งแรกในรอบเดือนที่ฉันนอนหลับแทบจะในทันที ฉันไม่สะดุ้งตื่นเลยสักครั้ง และฉันหลับได้อย่างสบายใจ และในตอนเช้าฉันก็สดชื่น และได้พักอย่างเพียงพอ นี่มันเวทมนต์ชัดๆ ของเล่นชิ้นนี้ช่วยฉันได้มากจนฉันตัดสินใจว่าแค่อันเดียวก็คงจะไม่จุใจ ฉันไปที่ร้านและซื้อมันมาอีกหลายสี จากนั้นฉันก็เปิดร้านค้าออนไลน์แล้วก็ต้องทึ่ง มันมี Pop-It ทุกแบบที่คุณสามารถเลือกสรรได้ รูปร่างแบบยูนิคอร์น ตัวละครแบบ Among Us ทั้งแบบเรืองแสงอันใหญ่อันจิ๋วและฉันก็อยากได้ทุกๆแบบเลย หลายวันต่อมามันก็เต็มห้องฉันไปหมด เรื่องก็คือที่โรงเรียน ฉันอยากจะเอาคอลเลกชันของฉันมาอวดมาก พูดคุยเรื่องของเล่นกับเพื่อน บางทีอาจจะแลกกันใช้ด้วย แต่ว่าศักดิ์ศรีมันค้ำคออยู่ จึงทำให้ฉันทำได้แค่เชิดหน้าชูตาและบอกว่าของไร้สาระ วันหนึ่งฉันพบว่ามีตัวหายากราคาแสนแพงที่ฉันอยากจะได้มานานมาขายในร้าน แน่นอนว่าทันทีที่ฉันเลิกเรียนฉันก็รีบไป แต่ว่า Pop-It ที่ฉันอยากได้ก็ขายไปหมดแล้ว กลายเป็นว่าไม่ได้มีฉันที่เล็งคอลเลกชันนี้เอาไว้ ฉันเดินไปรอบๆร้านอย่างอารมณ์เสีย แต่ทันใดนั้นฉันก็เห็น Pop-It อันที่ฉันอยากได้ อันสุดท้ายมีคนมาวางไว้ตรงแผนกตุ๊กตาแน่นอน และแน่นอน ฉันพุ่งเข้าไปในทันที มือของฉันยื่นออกไปแต่กลับมีมือของเด็กน้อยคนหนึ่งมาคว้ามันพร้อมกัน เขาพยายามจะดึงของเล่นไปจากมือของฉัน และบอกว่าเขาอยากได้ Pop-It อันนี้มานานแล้ว ฉันจำได้ว่าเถียงกับเขาอยู่สักพักว่าใครเห็นมันก่อนกัน ก่อนที่ฉันจะแย่งมาจากมือเขาได้ มันเป็นของฉัน และฉันก็ดีใจสุดๆไปเลย วันต่อมาฉันก็บอกกับเพื่อนร่วมห้องปกติว่าของเล่นพวกนี้มันไร้สาระสุดๆ คนปกติไม่จำเป็นที่จะต้องใช้มันหรอก และหลังจากนั้นไม่นานฉันก็หันไปเห็นกับ เขาเด็กคนนั้น คุณน่าจะได้เห็นว่าเขาโกรธฉันขนาดไหน ปรากฏว่าเขาเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนฉัน จะบังเอิญไปแล้ว โอ้ ฉันกลัวมาก ถ้าความลับของฉันโดนแฉ เพื่อนร่วมห้องของฉันต้องหัวเราะเยาะแน่ ฉันรีบลากคอเขาแล้วก็ขอร้องว่าอย่าไปบอกคนอื่น แต่ว่าเอวิน นั่นชื่อของเขากลับเจ้าเล่ห์กว่าที่ฉันคิด แน่นอนว่าเขาต้องการ Pop-It ที่ฉันซื้อไป และฉันควรทำยังไงอะยอมยกให้เขาเพื่อปิดปากเหรอ ไม่มีทางหรอก คิดว่าฉันจะยอมง่ายๆเหรอ ฉันก็เลยแลกข้อเสนอ เราเจอกันหลังเลิกเรียนและวาดตาราง ด้วยความไม่พอใจ ฉันวาง Pop-It อันแสนหายากที่ใครๆก็อยากได้ไว้ฝั่งฉัน แต่ฉันก็คาดหวังเอาไว้ว่าของที่เอวินเอามาเสนอมันจะไม่ดีพอสำหรับฉัน เขาเปิดมาด้วย Pop-It สีรุ้งของเขา ตามด้วยอันเรืองแสงหลายชิ้น และฉันบอกให้เขาเพิ่มอีก จากนั้นเขาก็เอาขนมมาเพิ่ม แต่ว่านั่นไม่ได้ทำให้ฉันพอใจหรอกนะ เราต่อรองกันเกือบครึ่งชั่วโมง เพื่อนใหม่ของฉันเอามาพร้อมกับทั้งกระเป๋าที่เป็นเดิมพัน แต่มันก็ยังไม่พอ สุดท้ายเออร์วินก็บอกว่างั้นผมให้ PlayStation ห้า ว้าว แบบนี้ค่อยคุ้มหน่อย แน่นอนว่าฉันตกลงรับข้อเสนอในทันที ฉันก็ไม่ได้อยากได้มันหรอกนะ แต่ว่า PlayStation ห้า ก็คุ้มอยู่ ฉันดีใจสุดๆ ฉันเลยต่อทีวีโหลดเกมที่อยากเล่นมา แต่ฉันก็ไม่มีเวลาสัมผัสความสนุกเลย ผ่านไปหลายชั่วโมงจากนั้นเออร์วินก็มาที่บ้านพร้อมกับน้ำตา ปรากฏว่าเขายังไม่ได้ขออนุญาตพ่อแม่ก่อนที่จะยกเครื่องเกมให้กับฉัน และเมื่อพ่อแม่รู้ว่าเขาเอาเครื่องเกมไปแลกกับอะไร แน่นอนว่าพวกเขาโกรธมาก ว่าแล้วคิดให้ผิดจริงๆ ที่รู้สึกว่ามันแปลกๆ ตั้งสมองน้อยแค่ไหนถึงเอาของแพงแบบนั้นมาแลกกับแผ่นซิลิโคนแบบนี้ แต่ไม่มีใครบังคับเขานี่ ตอนนี้เป็นของฉันแล้ว ฉันทะเลาะกับตัวเองอยู่สักนาทีก่อนที่จะสุดท้ายก็ยอมแพ้ ลึกๆ ฉันรู้สึกผิดต่อเขานะ เพราะว่าเขายังโดนพ่อแม่ด่ามาเยอะแล้ว แน่นอนว่าฉันคืนเครื่องเกมให้เขา และเพื่อชดเชยให้ ฉันก็เลยยก Pop-It ให้เขาไปใช้ก่อน และคุณน่าจะได้เห็นว่าเขาดีใจขนาดไหน เมื่ออาเว่นเห็นแบบนั้นฉันก็อดยิ้มไม่ได้ และหลังจากนั้นเราก็เป็นเพื่อนกัน สุดท้ายฉันก็ได้คุยเรื่อง Pop-It กับคนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนในห้อง โดยที่ไม่ต้องอายหรือว่าขายหน้าแล้ว บอกหน่อยคุณเคยลองมันไหม ถ้าเคยบอกความประทับใจในคอมเมนต์มาได้เลย สำหรับฉันคือคงจะติดมันไปอีกสักพักเลยล่ะ